เอ้ย มื้อนี้ออกเดินสาย <laughs> เดินสายหาอยากหากินลองเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง กับลูกชาย มื้อนี้ละ เดินสายเยี่ยมยามเบิ่งก่อนว่ามันหาบ่หาแนวอยากแนวกินยามหนาว ไปตีเบ็ด ออกไปตีเบ็ดสักวัน ออกสถานที่ นี่นะ ภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้แฟน FC ได้เบิ่งกัน เปิดหูเปิดตาเจ้าของนำนะ เปิดตาเจ้าของพร้อม เพราะว่า อยู่แต่ไฮ่แต่สวน อยู่แต่ไฮ่แต่นาหลาย อีกจักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เขา ตอนนี้ข้าวดอ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าดอ เอิ้นว่าข้าวเจ้า กข 15 เริ่มเกี่ยวแล้ว บ่มีรถมีลาก็เริ่มเกี่ยวนะ อุปสรรคก็สิบ่มีแล้วล่ะ อุปสรรคก็ยังมีตั้งแต่ว่ารอรถหารถครับ อุปสรรคเรื่องฟ้าอากาศ ฝนบ่มีละ พักไปแน่ จักหน่อยก็บุญกฐินก็สิเบิดแล้ว ใกล้ละ ใกล้เบิดวันแล้ว แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย น้อมเกล้าส่งดวงวิญญาณของในหลวงเฮาอยู่
ออกยัง
ห้วยแข้งซ้าย เป็นคนยศนี่ ห้วยแข้งซ้าย
น้ำ
นี่ เด้อ เดี๋ยวเบิ่งอ่าวใหญ่เบิ่งพี่น้อง ว่าหลานชายเขาไปอ่าวใหญ่ กอดก้อน อยากไปเบิ่ง อยากไปเบิ่ง หาประสบการณ์ สร้าง บ้านได้นะ เอ้ย พาลูกพาหลานไป นี่แม่กัน เอาไว้ส่ำนี้เด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดหยังหลายก็บ่ได้ สิลงคลิปตลกเฮฮาก็บ่ได้ ก็เลยถือโอกาสเอาภาพนิ่งมาให้เบิ่งแหน่จั่งซี้ล่ะ ภาพนิ่งให้เบิ่ง บรรยากาศ ภาพนิ่งมาให้เบิ่งซะก่อน ในช่วงนี้เนาะ เฮาต้องเฮ็ดไปตามระเบียบนะครับ งานบุญบ้านใดก็คือกันนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้หลายตอนนี้ บ่เป็นหยังดอก มันเป็นระบบระเบียบของบ้านเฮา ฉะนั้นก็บ่ต้องว่ากล่าวถึงเพิ่นดอก เอาแต่ชีวิตทำมาหากินเฮานี่ล่ะ ไผมีหม่องอยากหาอยากหากินก็อ้าว ตามนั้นเด้อพี่น้อง ตามนั้น หากินเข้าป่าก่อนมื้อนี้ เอา ฮอดสถานที่ก็สิว่ากันอีกต่อหนึ่ง เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย